เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปเด็กฝรั่งคนนี้เล่นตุ๊กตานางฟ้าบินได้แล้วก็บินหนีน้องไปไกลจนวิ่งตามไม่ทันเลยค่ะจากคลิปแล้วก็น่ามาสอยให้ลูกสาวเล่นนะคะ
ดู
แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรตาม
อามา
step เดิมค่ะทิวลิปสอยมาจากราชดะนะคะ ทุกคนรู้จักราชดะไหมเอ่ยแปลว่าอะไรพระทำไมกล่องยับยุยี่ขนาดนี้ทางร้านก็ห่อ
คุณ
bubble ให้เป็นอย่างดีนะคะ แต่คือแบบอืมกล่องแบบบ่ได้เลยอะสอยมาเยอะค่ะมีของแถมรางวัลปลอบใจอะเนาะใจสุดนางฟ้าทิวลิปปีกหักค่ะเออเหมือนทิวลิปเลยนะคะ
อ๋อ เออ
เป็นคนสวยแต่ปีกหักเราต้องเอามาประกอบเองค่ะรูชาร์จแบตนี่ก็แย่เข้าไปไม่ได้นะคะ แต่สีอื่นนะพอแย่ได้ค่ะ I'm so beautiful like angel but I'm so บาปค่ะเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันนะคะ
เออ ค่ะ
ว่าเหล่าบรรดาแก๊งนางฟ้าจะเป็นอย่างไรไปสายชาร์จแบตนี้เขาแถมมาให้นะคะ
ลืมบอก
มาดึกแล้วเดี๋ยวเรามาอุ้ยน้องเปิดไฟได้ด้วยนะแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ค่ะ
ไฟ
แล้วก็ปล่อยนะคะอาอา take แรกอุ้ยน้องขึ้นได้อ๋ออ๋ออ๋อบินได้จริง ๆ ด้วยเกิดนางฟ้าเราใกล้ตกเราก็เอามือลองๆไปไวนะคะ
ถ้า
ถ้าเอามือลองไม่ทันน้องก็จะตกแบบเมื่อตะกี้แล้วค่ะทุกคนทุกคนก็คือสนุกแล้วก็เพลินมากๆเลยค่ะ
เฮ้ย
คลิปนี้ทิวลิปรอดแล้วสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะต้องบอกก่อนนะว่าทิวลิปรีวิวสินค้าตามความเข้าใจของตัวเองค่ะ
ใคร แต่
อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ก็คอมเมนต์มาแนะนำได้ติดตามและกดหัวใจคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ
ฝากกด